ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100% ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิวสกินใหม่นะครับที่มีชื่อว่าอเจ้าอิลูเมียนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรีวิวสกินเนี่ยเราก็ต้องมาดูกิจกรรมกันก่อนนะครับ ว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับโดยสมมติคุณเปิดเข้าเกมใหม่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนั้นจะเป็นรูปแบบของกระดานนะครับ เราจะได้สกินนี้เรานะครับจะต้องทอยลูกเต๋านะครับ แล้วก็วนรอบเนี่ยให้ครบ 5 รอบนะครับ โดยการทอยลูกเต๋า1ครั้งเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมด ในการทอย1ครั้งเราจะต้องใช้ เหรียญสีขาวอันเนี้ยโดยเหรียญสีขาวแล้วเราจะสามารถหาจากการล็อกอินสะสม แล้วก็ทำภารกิจตามนี้เลยนะครับ โดยมันจะ refresh ทุกวันนะครับ ยกเว้น กิจกรรมที่เข้าร่วมโหมดจับคู่กับเพื่อนนะครับ นี่สามารถมันจะไม่ refresh นะจะ refresh แค่ 3 อันแรกนะครับ ก็คือล็อกอินสะสมเข้าร่วมโหมดจัดอันดับ แล้วก็ชนะโหมดจัดอันดับนั้นมันจะ refresh ทุกวันนั่นเองนะครับ ก็คือง่ายๆเลยคุณก็สุ่มไปนะครับให้ครบ 5 ช่องผมก็จะ สุ่มไปแล้วก็ให้มันวนครบ 5 รอบนั่นเองนะครับ แต่ละรอบก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนะ โอเค เพื่อเป็นการไม่รอช้า เราก็ไปรีวิวสกินกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งตื่นนะครับ ทุกคนก็อย่าเพิ่งตกใจกับเสียงแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เสียงแบบว่า เพิ่งตื่นของแท้นะฮะ อิลูเมียอยู่ไหน อยู่นี่นะครับ สกินอเจ้า อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าสกินนี้เนี่ยมัน ไม่มีเอฟเฟกต์สกินเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า มันมีเสียงนะครับ มันมีเสียงที่เปลี่ยนไปนะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงนิดนึง พูดสิ ลูเมีย เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเสียงไทยนะครับ เอฟเฟกต์สกิลจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วถ้าเดินแบบสับๆนี่อเจ้า อเจ้า เห็นไหม มันจะมีเสียงแบบว่าเสียงพูดแบบเรียกว่าบ่นเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะประมาณนี้เดินแบบสับๆนะ นี่แบบนี้เลย เสียงจะเปลี่ยนไปโดยเสียงจะมีเยอะมากนะที่ผมไปนั่งดูก็โอ้โหหลายนาทีอยู่อะ ไอ้ประมาณนี้สำหรับสกินนี้ของ ใครวะเนี่ย อิลูเมียนะครับใครคิดเห็นยังไงกับสกินนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าคุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่ไม่ใช่นะครับสวยแค่ไหนนะครับทุกคนก็ให้คะแนนกันได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีแต่เพียงเท่านี้จริงๆครับสำหรับสกินของอิลูเมียนะครับอยากให้ทุกคนให้คะแนนกันนะว่าสกินนี้ทุกคนให้กี่คะแนนกันบ้างนะสำหรับโมเดลของสกินนี้นะครับก็สามารถมา ให้คะแนนกันได้นะครับประมาณนี้สำหรับสกินนี้นะครับก็ดูเอานะตอนนี้ ประมาณนี้เลยครับถ้าเดินแบบสับๆนี่ แต่ที่เปลี่ยนไปเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นพวกเสียงนะครับโมเดลสกินก็จะประมาณนี้เลยแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือสกินอเจ้ากับสกินของเทลเนี่ย มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะ เนี่ยแปลกประหลาดเหลือเกิน แปลกประหลาดเหลือเกิน ชดใช้กรรมของเจ้าสา เนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับเสียง <laughs> เป็นแบบว่าสาวขี้บ่นมากขึ้นนะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไม่การไม่รอช้าเราก็ไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปจบกันบ้างไปดูกันเลย let's go ไปฮะเอาเดี๋ยว เฮ้ย เมื่อเช้าก็เพิ่งลงคลิปไปเมื่อคืนก็เพิ่งลงคลิปไปนะครับไม่รู้ว่า ใครดูคลิปดูจบกันบ้างนะครับ ไป มาที่ร้านค้าพเนจรอวกาศนะครับที่ลงไปเมื่อคืนหรือเปล่าวะ ใช่11 ชั่วโมงที่แล้วนะครับสวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับ คลิปที่แล้วดูตอน 1:35 ครับที่คลิปที่แล้วดูกับเขาเรียนเสร็จจะลืมเม้นไปเลยนะครับเติม ไปซื้อเวฟยีน่าแล้วอ๋อที่มาเติมกับผม300 บาทใช่ไหมคุณชลทานนี่คือเอาไปจัดเวฟยีน่าให้ตายเถอะนะครับก็คลิปที่แล้วเนี่ยเสียงเบาต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีคุณเอสนิวด้วยนะครับเล่นไป7ตาหัวร้อนมากโซโล่หลุดลดไป3ดาวนะครับเจอตำแหน่งกันเยอะมากครับกำลังจะนอน 2:26 นะผมนอน 4:00 ตี 5เมื่อคืน สวัสดีคุณเอสนิวด้วยนะสวัสดีคุณวรรณเชษวิทย์ด้วยนะครับกิจกรรมร้านค้าภายในจอล่าสุดเดี๋ยวผมเดาว่า GM อนาคต GM คงจะมาขายถูกกว่านี้แน่นอนครับเพราะว่าเมื่อครั้งก่อนมาขายแยกผมนี่กำหมัดเลยนะครับสวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับนอน 1:00ครับเรียกได้ว่าสายสุขภาพนะนอน 1:00 สุขภาพดีนะสวัสดีคุณแคสเรฟลี่นะครับผมกิจกรรมนี้จนเกือบหมดตัวแล้วมาเสียคิวปองครับ นี่ที่เรียกว่าไม่ดูหน้าปกนะหน้าปกเขียนว่าสรุป 1.22 นะ ก็ดูนาทีที่ 1.22 เนาะสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์ด้วยนะครับนอน 1:00 ตี 2ครับ รอคลิปพี่ครับเฉลี่ยรายเดือนของเดือนละ200ของเอสนะครับได้เดือนละ200ตกปีหนึ่ง ก็เท่าไหร่นะ 2,400 หรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับจริงๆของ AIS เนี่ยก็ลองใช้ซิม True เล่นๆดูก่อนก็ได้นะคุณโจเซฟว่าแถวนั้นน่ะเน็ต True มันแรงหรือเปล่านะครับหรือว่าเน็ต dtac ลองแบบว่า test มาซื้อถ้ามีทุนนะเนาะมีตังก็ลองซื้อซิม True มาใช้ดูก่อนนะครับเพราะจะเป็นซิมรายเดือนของ True เนี่ยพวกตามตลาดเนี่ยก็มีพวกเซลล์ True มาขายเยอะแยะนะครับหรือว่าถ้าอยากประหยัดจริงๆเนี่ยก็ซิมใช้เป็นรายปีผมก็ได้นะครับ แต่ว่าจะให้เปลี่ยนคนเรามันก็จะเปลี่ยนยากนิดนึงเพราะว่ามันจะไม่ค่อยชินนะเนาะ แต่ของผมเนี่ยก็คือใช้ตั้งแต่ม.4 ม.5 นะครับเก็บตังค์แล้วก็ซื้อ เน็ตทุกเดือนเอ้ยซื้อเน็ตเป็นรายปีไปเลยนะครับ สวัสดีคุณสุทธิรักษ์ด้วยนะครับถ้าจะเอาหนึ่งสกินต้องเสียกี่คูปองครับ250คูปองนะครับถ้าดูจบก็นี่นะคุณสุทธิรักษ์สวัสดีคุณยาอาก็เซเว่นด้วยนะครับยูอาก็เซเว่นเที่ยงคืนครึ่งยังง่วงเลยแปลว่าเป็นคนที่ตื่นเช้าไงแต่คนที่ง่วงเร็วนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็ นอนไม่หลับสักที <laughs> สวัสดีคุณพลเอกโรเบิร์ตด้วยนะครับดูตอน 8:01 14 วินาทีครับโอ้โห ทำไมละเอียดขนาดนี้ขอบคุณมากเลยคุณพลเอกโรเบิร์ตนะครับแล้วทำไมเอาหน้านี้มาตั้งเนี่ยไปโดนเลยมาสวัสดีคุณเซเนโดด้วยนะครับดูตอนเที่ยงคืนครับ เที่ยงคืนผมยังไม่ลงคลิปเลยคุณเซเนโด You do very current enable อะไรอ่ะผมดูอะไรวะ คุยอะไรอ่ะ สวัสดีคุณอาร์มซีเอสด้วยนะครับผมนอนตอนตี 3ครับอุ้ย ไม่เรียนเหรอสวัสดีคุณสวัสดีด้วยนะครับนี่คุณสวัสดีมาทุกคลิปเลยเนี่ยไกลละ เรียกว่ามาน้อยแต่มานะขอบคุณคุณสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่เรียกว่าดูคลิปนี้จนจบนะวันนี้แล้วเสียงแบบว่าดูอันนี้ก็ขออภัยด้วยเพิ่งตื่นจริงๆมัน เนาะเวลาคนเพิ่งตื่นมันจะแบบว่า มันจะนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาที่เพจเตโกติช็อปได้นะครับที่จะนะครับอยากที่เติมเกมมานะครับทักมาได้นะครับแล้วก็ใครอยากที่เติมเกม Sausage Man นะครับใครได้ Sausage Man บ้างนะครับเติมนะครับเติม100 บาทขึ้นไปมีคืนตามนี้เลยเติม179 บาทคืน9 บาทนะครับเติมดีมีคืนตังค์นะครับวันนี้สำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยคลิปนี้สั้นนิดนึงต้องขออภัยนะครับสำหรับใครที่ดูจบพิมพ์มาด้วยว่า1201นะครับก็วันนี้เนี่ย เพิ่งตื่นเลยแบบว่างงๆผมยังไม่หายมึนเลยตื่นมาแล้วมันไงไม่รู้ ข้าวยังไม่ได้กินเลยครับประมาณนี้นะครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับไม่ว่าคลิปนี้จะยอดวิวเยอะยอดวิวน้อยยังไงนะครับคอนเทนต์เป็นยังไงทุกคนก็ตามผมดูคลิปเลยขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับใครดูจบพิมพ์มาด้วยว่า1201นะครับแล้วใครกินอะไรเป็นข้าวเช้าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะครับเอ้ยลืมไม่ใช่ พิมพ์มาด้วยว่า1201แล้วก็ ใครนะครับให้คะแนนสกินอเจ้าสกินนี้เท่าไหร่นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและถ้า ให้เท่าไหร่แล้วก็คอมเมนต์ว่าไม่ชอบรายละเอียดตรงไหนหรือว่าชอบ detail ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมก็ให้อยู่ที่ 6 เต็ม 10 นะครับเพราะว่ามันเป็นสกินที่สวยนะครับแล้วก็มีเสียงแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์สกินนะครับก็เหมือนเดิม <laughs> GM น่าจะเอาเอฟเฟกต์สกินมาหน่อยนะโอ้โหทำโมเดลสวยๆทั้งทีนะครับแต่ผมจะยังสงสัยว่าสกินเทลกับสกินของ Ilumia มันแตกต่างตรงไหนวะ มันคล้ายกันมากนะทุกคนคิดว่าไงนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยสวัสดีต้องขอเวลาไปก่อนนะครับดูจบพิมพ์มาด้วย1201แล้วก็ให้สกินอเจ้าสกินที่เท่าไหร่ก็พิมพ์มาด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันเป็น12บ๊ายบายทุกคนเจอกันนะผมบ๊ายบาย